สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนในสไตล์ long ball นะ ที่มาด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่จะเน้นตั้งรับแล้วก็จะโต้กลับแบบมีประสิทธิภาพนะ โอเคฮะเพื่อไม่การเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ โดยที่ base team setting ที่ผมจะใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็นของแอลเบเนียนะ ก็จะอยู่ในยุโรปนะ เราก็เข้ามาที่ยุโรปแล้วก็ทีมชาตินะ แล้วก็มาหาทีมชาติเอ่อแอลเบเนีย นี่ฮะ ลงมาประมาณนี้ฮะ เห็นแล้วฮะแอลเบเนียฮะ นี่ หลังจากที่เราได้ base team setting นะ เราก็มากดแผน default formation นะ มันก็จะออกมาเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แบบนี้นะ นี่ตามนี้เลย หลังจากนั้นฮะ โค้ชที่ผมจะใช้ก็จะเป็นในสไตล์ เอ่อ long ball นะ มันก็จะมีโค้ชหลายคนนะ แต่ว่าให้เรียกเออเป็นโค้ชสไตล์ long ball แล้วกันนะ ถ้าใครมีโค้ชคนไหนก็ใช้คนนั้นไปก่อน เออ นี่ผมก็มีโค้ชเออฟาเบเกนเบลเออร์นะ แต่ว่าในวันนี้ฮะผมก็จะใช้เป็นโค้ชคนใหม่นั่นคือฟาบิโอคาเปโลนะ ที่มาด้วยสไตล์ long ball counter แล้วก็ long ball นะ นี่ฮะ แล้วก็จะมี boost แล้วก็จะมี link up นะ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ link up นะ แต่ที่จริงมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าสำหรับผมมันอาจจะดูง่ายเกินไปนะ ถ้าผมใส่ link up นะ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนทำตามได้ ก็เลยจะใช้โค้ชแบบปกติโดยใช้เป็นโค้ชเอ่อฟาบิโอคาเปโลแต่ว่าจะไม่ใช้ link up นะ โอเคฮะ เราก็มาจัดตัวกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะ ผู้รักษาประตูที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นในสไตล์ Defense Goalkeeper นะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญฮะ ต้องเรียกฟอร์มด้วยนะ ถ้าเป็นฟอร์ม D กับ E นี่ไม่เอาเลยนะ แต่ว่าฟอร์ม C เนี่ยพอได้ ในที่นี้ผมก็จะแนะนำเป็นเอ่อทิโบโกตัวนะ ที่กำลังเป็นฟอร์ม B อยู่นะ ที่จริงก็อยากใช้เป็นเอ่อโอบักนะ แต่ว่าโอบักเป็นฟอร์ม D นะ เลยไม่ใช้ดีกว่า ดังนั้นนะผมก็เลยไปใช้ทิโบโกตัวนะ ที่จะมาด้วยสไตล์ผู้รักษาประตูตัวรับนะ แล้วฟอร์มตรงนี้ก็ยังเป็นฟอร์มเอ่อ B อยู่ นี่ฮะ สไตล์ผู้รักษาประตูตัวรับเนี่ยจะยืนอยู่บนเส้นแล้วก็จะมียังไง สไตล์ที่ยืนดักบอลดีนะ อยู่บนเส้นเสียประตูยากนะ ยืนตำแหน่งดี แต่ว่าข้อเสียคือจะไม่ออกมาตัดบอลนะ เราต้องกดออกมาเองนะ อันนี้ก็คือข้อเสียของผู้รักษาประตูในสไตล์เอ่อตัวรับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของคู่เซนเตอร์ฮะผมก็จะใช้เป็น The Destroyer ยืนคู่กับ Off Style นะ ในที่นี้ผมใช้เป็นนิโคลัสโอตามินีเหมือนเดิมนะ ซึ่งก็ยังเป็นฟอร์ม A อยู่นี่ฮะ แล้วก็ Off Style ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเออกุนเด้นะที่เป็นในสไตล์การเล่นคือฟูลแบ็กตัวรับนะ และที่สำคัญเหมือนเดิมฮะให้เรียกฟอร์มด้วยนะ ตอนนี้นิโคลัสโอตามินีก็ยังเป็นฟอร์ม A อยู่ ถ้าเป็นฟอร์ม E อย่างเช่นคูคูเรย่านี่ไม่แนะนำนะ อ่าโอเคฮะ ก็นิโคลัสโอตามินีก็เกมรับก็พอได้นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ นี่ฮะ แล้วก็จะยืนคู่กับ off style นี่ นั่นคือกุนเด้กุนเด้ก็จะมาด้วยสไตล์ฟูลแบ็กตัวรับ แต่ว่าพอเราจับมาเล่นในตำแหน่งของเซนเตอร์ ก็จะเป็น off style นะ ในส่วนของแบ็กซ้ายและแบ็กขวาขอให้หาแบ็กที่มีค่าพลังเกมรับ เยอะๆหน่อยนะ หรือจะว่าจะเป็นฟูลแบ็กตัวรับก็ได้นะ แต่ว่าในที่นี้ผมก็จะใช้ สอง คนนั่นคือคลายวอลเกอร์แล้วก็กัวดิโอนะ เออกัวดิโอในร่างนี้ผมจะใช้ก็จะเป็นร่างที่รับในเออกิจกรรมยิงจุดโทษของภาคที่แล้วนะนี่ฮะก็จะมาด้วยสไตล์แบ็กฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์นะ แต่ว่าค่าพลังเนี่ยจะเน้นไปที่เกมรับซะส่วนใหญ่นะเนี่ยฮะนี่ผมก็จะปรับเป็น auto นะ ผมจะไม่ปรับสูตรนะ ถ้าไม่ปรับสูตร speed มันจะลดลงมันก็จะเสียเปรียบหน่อย ก็ประมาณนี้นะในส่วนของแบ็กซ้ายก็จะหาค่าพลังเกมรับเยอะๆหน่อย ในส่วนของแบ็กขวาก็เหมือนกันฮะผมก็จะใช้เป็นคลายวอลเกอร์ก็จะเน้นที่เกมรับเหมือนกันนะ ก็จะเป็นฟูลแบ็กตัวรับนั่นแหละนะ คือว่าฟูลแบ็กตัวรับเนี่ยจะไม่เติมเกมเลยนะ เพราะว่ามันจะเข้ากับรูปเกมผมด้วยที่มันจะเน้นเออเกมรับเป็นสัดส่วนใหญ่นะอ่าประมาณนี้นะแบ็กทั้งสองข้าง ในส่วนของกลางรับมากลางรับแน่นอนผมใช้เป็นสมอแดนกลางหรือว่าแอคคแมนนะ ในที่นี้ผมใช้เป็นโรดี้ขาประจำนะ เพราะว่าผมมีแค่ค่าพลังดีๆ แค่ตัวเดียวเองนะ จะไปใช้บุตเกตมันก็จะไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะ ในส่วน ซี เอ็ม ทั้งสองตัวนี้ถ้าเป็นสไตล์เอ่อ long ball จริงๆนะ ถ้าอยากได้ตัวไล่บอลดีๆต้องเป็นเอ่อ box to box เลยนะ แนะนำนะ ต้องมี box to box อย่างน้อยหนึ่งคนนะ แต่ว่าในที่นี้ผมก็จะใส่ สอง คนเลย นั่นก็คือไรอันกาวันแบดแล้วก็คามาเวนกานะสองคนนี้ก็จะเป็น box to box นะ ลุกได้รับได้ด้วย แล้วก็ขอให้เน้นกำลังการจ่ายบอลด้วยนะ มันก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนของ box to box คู่แดนกลางนะ นี่ค่าพลังก็ขอให้เน้นการจ่ายบอลแล้วก็เกมรับก็มีสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ หรือว่าใครไม่ชอบ box to box คู่นะ ก็ใส่เป็นเออ orchestrator หนึ่งคนก็ได้นะ คือ box to box หนึ่งคน แล้วก็ผู้ประสานการรุกหนึ่งคนก็ได้นะ หรือว่า orchestrator ในส่วนปีกทั้งสองข้างฮะก็จะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็จะเน้นสไตล์ที่มันหุบเข้าในหน่อยนั่นคือ hole player นะ hole player แล้วก็เอ่อโลมิงนะ ในปีกซ้ายผมใช้เป็นคารูมิโตมานะ ที่จะเป็นตัววิ่งสอดหรือว่าตัว เออ hole player นะ มันจะวิ่งหุบเข้าแดนกลางนะ หรือว่ามันจะหุบเข้าตรงกลาง มันจะทำชิ่งหนึ่งสองได้ง่ายกว่านะ เวลามันวิ่งเข้านะ มันจะทำได้ง่ายกว่า ถ้าเราไปใช้พวกเออ off style เลยเนี่ยมันเล่นยากนะ ในส่วนของปีกขวาก็จะใช้เป็นโลมิงนะโลมิงในที่นี้ผมก็ใช้เป็นตัวฟรีเลยนั่นคือ เอ่อลามินยาเมานั่นแหละนะ มีแค่นี้จริงๆนะ มีแค่สองตัวนะ ก็คือลามินยาเมาแล้วก็ เอ่อไมเคิลโอลิเซ่นะ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็นลามินยาเมาร่างแจกฟรีนะ สไตล์โลมิงของลามินยาเมาเนี่ยมันจะเอ่อหุบเข้ากลางหรือว่าเน้นเจาะตรงกลางมากกว่านะ มันก็จะง่ายกว่าการทำชิ่งหนึ่งสองนะ นะฮะเวลาเกมรุกมันก็จะหุบเข้าแดนกลางนะ โอเคฮะในส่วนของหน้าเป้า ผมก็จะมีสูตรวิธีการหานะ ให้ดูที่ส่วนสูงเห็นไหมฮะมาคุสตูลามส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะ แล้วก็น้ำหนักก็จะประมาณ เก้าสิบ นะนี่ฮะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น้ำหนัก เก้าสิบ กิโลกรัมอายุ ยี่สิบเจ็ด อ่าพอเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกไงฮะ แล้วคราวนี้เรามาดู stat แล้วก็สไตล์การเล่นก็จะเป็นเอ่อสไตล์ goal poacher แล้วมาดู speed ความเร็ว นี่เห็นไหม เออ speed ดีนะ แต่ปัญหาคือวิ่งออกตัวช้าฮะเพราะว่าตัวใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ speed ต้นไม่ค่อยดี ผมเลยจะแนะนำให้เป็นกองหน้าสไตล์แบบนี้นะเดี๋ยวผมก็จะยกตัวอย่างเออคนนี้แล้วกันนะเอาแบบ basic เลยนั่นคือ เอ่อแอร์เบตันนะ ก็จะเป็นกองหน้าของโยโกฮาม่า เอฟ ซี ก็อดีตกองหน้าของโตเกียว เอฟ ซี นั่นแหละนะถ้าใครเคยดูเจลีกนะ ตัวนี้ถือว่าวิ่งเร็วโคตรๆเลยนะนี่ฮะ สิ่งที่ผมอยากให้เน้นสำคัญเลยคือส่วนสูงนะถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ขึ้นไปเนี่ยผมไม่แนะนำให้มันไปเล่นกองหน้าแบบตัวเดียวแบบนี้นะ ผมขอให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ แล้วก็ขอให้มาเน้นที่ค่าพลังการเร่งความเร็วด้วยนะ เนี่ยการเร่งความเร็วนี้คือสำคัญเลยนะ นี่คือตัวฉีกของเซนเตอร์นะ ว่าเราจะวิ่งฉีกหนีออกจากเซนเตอร์ได้หรือเปล่าต้องดูค่าพลังตรงนี้ด้วยนะ อย่างต่ำนะขอแค่ เก้าสิบ หรือว่า แปดสิบเก้า นะ เออประมาณนี้นะ ถ้าต่ำกว่า แปดสิบเก้า เนี่ยผมไม่แนะนำให้มาเล่นกองหน้าเดียวๆแล้ววิ่งแทงทุกช่องแบบนี้ผมไม่แนะนำนะ และอีกหนึ่งสิ่งนะที่ทุกคนอาจจะมองข้ามนะ นั่นคือเรื่องของตัวสำรองนะ ตัวสำรองที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเอ่อเจมี่วาร์ดี้นะอ่ะเจมี่วาร์ดี้มันดียังไงฮะเรามาดูกัน เจมี่วาร์ดี้ก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะ ก็ สูงตามที่ผมบอกเลยไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบหก แล้วก็จะเป็นสไตล์ goal poacher ด้วย แล้วเรามาดู speed ฮะ speed speed ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็การเร่งความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ ตรงตามสเปคเป๊ะนะ แต่ว่าสิ่งที่เจมี่วาร์ดี้มีสิ่งเหนือกว่าคนอื่นใดนั่นคือมี skill super sub ฮะ skill super sub คืออะไรฮะ มันคือ buff นั่นเองนะ อ่าเราเข้ามาดูมันแปลความหมายกัน เออ skill super sub จะเพิ่มความสามารถของนักเตะในการเล่น หลังจากที่ครึ่งหลัง kick off หมายถึงว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังเนี่ย เออเจมี่วาร์ดี้จะได้ buff เพิ่มขึ้นนะอ่าถ้าจะแปลให้ผมแปลง่ายเลยนะก็คือเจมี่วาร์ดี้ speed เท่าไหร่ฮะ speed เก้าสิบ แต่พอเราจับไปลงครึ่งหลัง speed ก็จะเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มมา ห้า นะคือ speed เก้าสิบห้า นะ เออ speed เก้าสิบห้า การเร่งความเร็ว เก้าสิบห้า มันก็จะเพิ่ม buff ขึ้นมานะสำหรับ skill super sub นะอ่าที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้กันนะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาเจมี่วาร์ดี้นะไปลงครึ่งแรกนะ รับรองงั้นเล่นไม่ได้ฮะเจ๊งนะ speed ก็จะอยู่แค่ เก้าสิบ นะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะว่าตามที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูนะอ่าประมาณนี้นะในสำหรับตัวสำรอง แต่ว่าในครึ่งแรกครับผมก็จะเอาเออ นี่ให้กองหน้าเจลีกลงก่อนนั่นคือเอมิตันนะ ในครึ่งสองก็ค่อยๆเปลี่ยนเอาเจมี่วาร์ดี้ลงแล้วกันนะอ่ะ ในส่วนดักล้ำหน้าเปิดนะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยมันจะเล่นเกมรับยากนิดนึงนะ แล้วก็แท็กติกลูกเตะมุมฮะก็เอาตามความชอบเลยนะแท็กติกใครแท็กติกมันนะถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะตัวนี้ไม่ซีเรียส ต่อมาฮะ link up นะ link up นี่ก็จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ว่าในที่นี้ผมจะไม่ใช้นะ ส่วนใครจะใช้ก็ไปปรับตำแหน่งอีกทีนึงแล้วกันนะก็เปลี่ยนเออโรดี้เป็นโอเชเชเตอร์ก็ได้นะ ในส่วนแท็กติกฮะผมก็จะใช้เป็นดังนี้นะ ผมก็จะปรับเป็นเออโรดี้ตรงนี้ให้เป็นตั้งรับ เพื่อจะไม่ให้โรดี้นะขึ้นสูงจนเกินไปนะ แล้วก็ตั้งรับโอตาเมนดี้ด้วยนะ ในส่วนแท็กติกตั้งรับหนึ่งตั้งรับสองนะจะมีข้อหนึ่งนะที่ผมไม่แนะนำให้ทำนะ นั่นคือตั้งค่าเอ่อกองหน้านะกองหน้ารอสวนกลับเนี่ยผมไม่อยากให้ตั้งเลยนะ เพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าเราไปตั้งนะเอเมตันนะจะไปยืนชิดกับเซนเตอร์นะ เวลาเราทำชิ่งหนึ่งสองแล้วจะแทงทะลุเนี่ย มันแทงยากนะ เพราะว่ามันไง มันไปวิ่งใกล้เซนเตอร์จนเกินไปนะ ดังนั้นผมไม่อยากเออแนะนำให้ตั้งค่ากองหน้ารอสวนนะ เพราะว่ามันวิ่งหาลายไม่ค่อยดีนะ อยากให้มันเออตั้งหน้าแบบนี้เป็นอิสระนะ เวลาโต้กลับมันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะ โอเคฮะหลังจากที่เราตั้งค่าแท็กติกแล้วก็แผนแล้วก็จัดตัวผู้เล่นเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นหน้างานนะ โอเคฮะไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด พี วี พี นะ เราก็จับคู่อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยแล้วกันนะขี้เกียจเปลี่ยนนะ โอเคฮะไปดูทีมเขาหน่อย โอ้โหฮะมีลูมิเก้หลุยส์ซัวเรสลิโอเนลเมสซี่ลังบิด ยวนคราฟเซียดอฟอืม เอาเรื่องนะ มีโรเบโตคาร์ลอสร่างใหม่ด้วย ตุลาม โอ้โห กองหลังนี่แน่นพึกเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยทีเดียวนะสำหรับคนนี้นะอือหือสายเติมอย่างโดยแท้ฮะ แหมใจจริงก็อยากมีทีมแบบนี้นะ แต่ว่าเงินไม่ถึงนะ โอเคฮะไปดูกันเลยดีกว่า โอเคให้เริ่มเกมก่อนจะเริ่มเกมผมก็ตั้งค่าเกมรุกสองขีดแบบนี้นะ ให้เป็นขีดสีฟ้าสองขีดแบบนี้นะ เพื่อจะลงไปรับลึกนะ แล้วก็จะใช้เกมรับโดยใช้ match up ดักบอลนะ ไม่แนะนำให้ pressing ในส่วนเกมรุกฮะก็จะเน้นแทงช่องแบบนี้นะ เห็นแอมิตันวิ่งแล้วก็ยกเลย นี่ประมาณนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าเออ link up ไว้นะ อันนี้คือปล่อยอิสระเลยไม่ได้ link up ไว้นะ นี่ฮะในส่วนเกมรับก็เหมือนเดิม เน้นการดักบอลแล้วก็ การเล่นเกมรับแน่นๆนะ แต่ว่าตามสไตล์ long ball ฮะถ้าเราไม่ปรับเกมรับเลยเนี่ย คือว่าหลังมันจะลอยสูงนะ มันจะไงหลังมันจะขึ้นสูงแล้วก็โดนแทงทะลุช่องได้ง่ายนะ ถ้าตามจริงถ้าตามสไตล์ long ball นะมันต้องเน้นเกมรับก็จะเน้นบอลโต้กลับประมาณนี้นะ อ่า ในส่วนบิวอัพฮะ เปิดเตะเปิดอย่างเดียวนะ ไม่แนะนำให้บิวอัพนะ นี่หม่งได้ไม่ได้ไม่รู้นะ แต่ว่าขอให้เตะเปิดไว้ก่อน ประมาณนี้ฮะไปอยู่ที่โรโตคาร์ลอส ลุมลิเก้ออกข้างมาเซียดอฟดักได้สวย คามาเวนก้ารอแอมตันวิ่งแล้วแทงช่องแบบนี้เห็นไหมมันก็จะง่ายหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็หักแล้วก็สับเลยขึ้นนำแล้วฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากแอมตัน เห็นไหมฮะตัวเออเจลีกนะ ค่าพลังน้อยๆแบบนี้มันก็ทำได้เหมือนกันนะเออถึงกับร้องฮะ ถ้าโดนสายฟรียิงแบบนี้ร้องแน่นอนนะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะไอ้ลูกเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ link up ของโค้ชไฟโวคาเปโลนะเออเดี๋ยวบางคนถามว่าใช้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกลูกหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าผมดักเออบอลได้อะ เห็นไหมฮะเห็นอเมนตันวิ่งไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแทงรอจังหวะแทงเห็นไหมหลุดเลยเห็นไหม เออแล้วก็สับลูกนี้เข้าไม่เข้าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าลายการวิ่งประมาณนี้แล้วกันนะเออแนะนำกันไปโอเคฮะมาต่อกันเลยดีกว่าในเกมรับก็เหมือนเดิมนะใช้ match up ดักบอลนะ แหมแทงลูกนี้น่าเสียดายฮะบอลอยู่ที่แฟรงค์ไลการ์ด ลิโอเนลเมสซี่ทำชิ้นหนึ่งสองลูมิเก้ออกมาที่หลุยส์โซเรส ดักบอลได้สวยนะครับมาเวนก้าแหมลูกนี้แทงเร็วเกินไปนะเขาน่าจะรู้ทันเราแล้วนะ โดนไปสองลูกขนาดนั้นแล้ว บอลอยู่ที่หลุยส์โซเรสสับลูกนี้ชนเสาโชคดีฮะ แหมเริ่มออกฤทธิ์แล้วฮะสายเติมฮะ จะมักจะมีพลังแฝง บอลอยู่ที่ ตูราม โยนกราฟบอลอยู่ที่เอ่อโรดี้ ไลอันกาวันแบช แม่ลูกนี้เจอเซียดอฟไล่ press เร็วนะ วันที่หลุยส์โซเลส โอเคดักได้สวยโอตาเมนดี้คารุมิโตมะแทงลูกนี้ยังติดอยู่ บอลอยู่ที่คามาเวนก้า รอจังหวะฮะเจอ press เร็วก็เตะทิ้งไปก่อน บอลอยู่ที่เวอร์จิลฟันไดฮะหม่งคืนมาที่ แฟรงค์ไลการ์ด ทูราม ขึ้นมาที่โยนกราฟลูมินิเก้ออกข้างมาให้โรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสส่งคืนหลังมาให้โยนกราฟ แฟรงค์ไลการ์ด ตอนนี้เขาก็กำลังจะคลึงเรานะโอเคดักได้สวยฮะเบนตัน เราจะว่า timing ฮะ แหมลูกนี้ใจร้อนนิดนึงอ่ะรอใหม่ฮะออกข้างมา ที่โกดิโอ คารุวินโตมะ แหมลูกนี้เสียฮะบอลอยู่ที่หลุยส์โซเรส บอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ริโอเนลเมสซี่ร่างนี้ต้องบิดเท้าซ้ายนะปล่อยไม่ได้นะปล่อยอันตรายเลยนะ บอลอยู่ที่กุนเด้ฮะดักได้สวยยกมาลูกนี้โอ้โหแทบไม่ได้ลุ้นฮะ บอลอยู่ที่ตุลาม
There will be
เดี๋ยวโตคาร์ลอสทดเวลาหนึ่งนาที โยนครับยิงยิงยักหนึ่งทีให้โรโตคาร์ลอสออกข้างมาเปิดมงแบบนี้อันตราย อืมโชคดีเข้ามือที่โบกูตัว แต่ทิ้งขึ้นมาฮะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรฮะอย่าไปหาบิวอัพนะซวยเลยนะ โอเคฮะก็จบครึ่งแรกฮะเราก็ยังนำอยู่นะหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเคฮะมาเริ่มครึ่งที่สองกันต่อ ก็เหมือนเดิมฮะสไตล์เรา ก็จะเน้นเอ่อการแทงช่องแล้วก็ถ้าคิดอะไรก็เตะทิ้งขึ้นไปเลยนะให้กองหน้าเราวิ่งหาเอง บอลอยู่ที่กูเดโอฮะทุ่มมาคารุมิโตมะ โอตาเมนดี้ยกมาลูกนี้ อืมยังไม่ได้ฮะ บอลอยู่ที่เซียดอฟแทงมาลูกนี้ให้กราเบียลบาซิตุต้า ออกข้างมาโรโตคาร์ลอส ลีโอเนลเมสซี่ อืมอืมกราเบียลบาซิตุต้าโอ้ยลีโอเนลเมสซี่ยังไงอืมยิงลูกนี้ติดเซฟที่โบกุตัว โอ้ยเกือบไปแล้วเกมรับเราฮะ อันตรายจริงๆฮะ สำหรับลีโอเนลเออลีโอเมสซี่ร่างนี้นะ อันตรายจริงนะทั้งซ้ายทั้งขวานะเท้าซ้ายก็อันตรายเท้าขวาก็อันตรายนะ เปิดมาลูกนี้ทุบมาฮะที่โบกุตัว บอลอยู่ที่ตุลาม อืมโบจิฟานไนโอ้ยลูกนี้โอ้ยโดนจนได้ฮะ อยากจะร้องไห้ฮะปิดลุงมิลิเก้ไม่อยู่นะ ลูกนี้ก็เสร็จลุงมิลิเก้เลยนะ ร้องเลยฮะโดนจังหวะนี้โดนตีเสมอแล้วฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถ้าผมทนไม่ไหวผมก็คงต้องเออเอาเจมี่วาร์ดี้ลงมาแล้วนะ บอลอยู่ที่คารุมิโตมะ ยังไปไม่ได้ฮะ บอลอยู่ที่กราเบียลบาซิตูต้า ออกข้างมาให้เซดอฟ พยายามดักไว้โอเคดักได้สวยบอลอยู่ที่โรดี้แทงมาลูกนี้ให้คามาเออไลอันกาวันแบช บอลอยู่ที่คามากาไลอันยกมาลูกนี้ให้ ลาบินยาเมาแทงลูกนี้ติดบล็อกตูลาม แล้วเป็นเกมต้องการภาพบอลอยู่ที่โรดี้ โอ้ยเจอ press เร็วฮะกลางเราสู้ไม่ได้ โอเคดักได้สวย เราจะแบบวิ่งแทงลูกนี้แหมเจอ press เร็วจูบิงแฮม โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาอะต้องปิดเท้าก่อนโอ้ยแทบจะร้องไห้ฮะลูกนี้ ถ้าเข้ากรอบนี้ก็เละเลยนะ
Substitutions taking place.
โอเคฮะ ลุยกันต่อโอเคเจมมี่วาร์ดี้ลงมาแล้วนะผมก็จะให้สังเกตเจมมี่วาร์ดี้นะที่มี skill super sub นะมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกไหมนะมันจะเพิ่ม buff ขึ้นมานะเออเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนนี้บอลที่ไรอันกำลังแบกส่งมาให้ลามินยาเมาแทงลูกนี้ติดแฟงไลการ์ดฮะ บอลที่ลูมิเก้แทงมาลูกนี้ให้ลีโอเมสซี่ต้องตัดก่อนตัดได้สวยฮะนิโคลัสโอตาเมนดี้เตะเที่ยงมาก่อน แหมเรายังตั้งเกมไม่ได้ฮะ ตอนนี้ก็นาทีที่เจ็ดสิบสองแล้ว บอลอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอส ถูกมาตรงนี้ดักได้สวยคลายวอลเกอร์แหมแทงตรงนี้ยังติดนะจูบนะแฮม โอ้อย่านะอย่านะอย่าโดนนะ บอลอยู่ที่ คามาเวนก้าตัดได้สวยคารุมิโตมะมาแล้วแทงลูกนี้ให้เจมมี่วาร์ดี้มาแล้วฮะลูกนี้ เอ้าเสียบอลฮะ อ้าวคามาเวนก้าตัดได้เห็นเจมมี่วาร์ดี้วิ่งมาลูกนี้แต่งด้วยหัวหนึ่งทีแล้วก็สับฮะลูกนี้เรียบร้อยฮะ โอ้โหนี่แหละมันของแท้ฮะ skill super sub นะ เออเอาเรื่องจัดนะเจมมี่วาร์ดี้วิ่งปลื้มยกปั๊บฮะคามาเวนก้าแต่งด้วยหัวหนึ่งทีแล้วก็สับดีดเบาๆผ่านที่มือเออของที่บุกกุตัวไปนะร่าง Showtime ด้วยนะ ร้อยสี่ โอเคเราขึ้นนำมาแล้วฮะสองประตูต่อหนึ่ง อ้าวตัดได้อีกฮะบอลอยู่ที่ร้านการแบดเห็นเจมี่วาร์ดี้วิ่งแทงมาลูกนี้ทะลุสีครับแบบนี้แล้วก็สับเข้าเสาสองเลย นี่แหละคือ skill super sub ที่ผมพูดถึงนะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ skill super sub ฮะเออทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะ เออ โอเคตอนนี้เราขึ้นนำแล้วสามประตูต่อหนึ่งนะอย่างรวดเร็วนะแล้วก็ต้องมาเน้นเกมรับกันต่อนะอ่ารอโต้กลับ ตอนนี้เขาต้องเอาคืนแน่นอนนะ มันก็ต้องมีอาการหัวร้อนแน่นอนเราก็พยายามเล่นเกมรับแน่นๆไว้ฮะอย่าเผลออย่าเผลอ พยายามดักเท้าไว้สวย บอลอยู่ที่แลนด์กำมันแบดส่งมาให้คามาเวนก้าบอลอยู่ที่คารุโตมะโอ้โหช้านิดนึงฮะ อืมตอนนี้เราอย่าให้เขาเล่นง่ายฮะออกข้างมา โมเมดซาร่าโอ้โหแทงลูกนี้แทบร้องครับบอลอยู่ที่ลีโอเนลเมสซี่เสียดอฟลูกนี้ อืมยกลงมานี้ติดอยู่ทดเวลาหกนาที โอเคดักที่สวยฮะคามาเวนก้ารอเจมมี่วาร์ดี้วิ่งฮะค่อยแทงอีกลูกหนึ่งแล้วกันมาอีกแล้วฮะเจมมี่วาร์ดี้ ยังไงฮะลูกนี้ต้องขอสับหน่อยอุ้ยน่าเสียดายฮะ อุ้ยน่าจะเข้าไปนิดนึงนะแต่ว่ามันก็โดนปิดลายพอดีนะจริงไม่ถนัดนะลูกเมื่อกี้ฮะ น่าเสียดายฮะเกือบขึ้นนำเป็นสี่หนึ่งนะ แหมถ้าเข้าไปนิดนึงนะสับเบาๆนะเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้ โอเค อืมบอลอยู่ที่คามาเวนก้า แทงมาตรงนี้แล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะสามประตูต่อหนึ่ง โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน long ball โค้ชฟาบิโอคาเปโลนะที่มาด้วยระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะก็จะเน้นเกมรับแน่นๆรับลึกแล้วก็โต้กลับแทงทะลุช่องแบบเมื่อกี้แหละนะ ก็อาศัยความชำนาญนะแต่ว่าต้องฝึกเล่นเกมรับดีๆก่อนนะเออถ้าใครจะคิดเล่นแผนแบบตั้งรับแล้วสวนกลับนะการสวนกลับฮะมันต้องรอจังหวะ timing นะไอ้จังหวะเนี้ยต้องฝึกนะต้องรู้ใจกองหน้าที่เราจะใช้ด้วยนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นในหนึ่งกับเขาบ้างก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ